นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้หลังจากวันเมื่อวานเนาะเราพากันบวกเลขไปแล้วนะครับ วันนี้ครูจะพาหนูมาลบจำนวนเต็มบ้าง ลบเลขบ้างอ่ะวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะวันศุกร์โอเคอ่ะเรามาดูซิว่าลบยังไงอ่ะการลบนะครับ จะลบจะมีการยืมหลักนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะลืมไปแล้วเนาะอ่ะอย่างเช่นอันแรกเลยเจ็ดลบแปดลบได้ไหมครับอาจจะเห็นว่าลบไม่ได้ปกตินะครับ การที่เราจะลบได้ตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบนั่นเอง แต่อันนี้มันตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบใช่ไหมตัวตั้งเป็นเลขเจ็ดตัวลบเป็นเลขแปดนะครับ ไม่สามารถลบกันได้โอเค เราก็ต้องขอยืมหลักตัวหน้า อ่ะ สี่ขอยืมจากเลขสี่นะครับ ขอยืมนะครับสี่ถูกยืมก็เหลือสามนะครับ ยืมมาทีละสิบนะลูก เดิมมีอยู่เจ็ดแล้วใช่ไหมครับ ยืมมาทีละสิบก็กลายเป็นสิบเลยลูกสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดลบแปดเหลือเท่าไหร่หนูก็นับไป เป็นเท่าไหร่ลูกสิบเจ็ดลบแปดเหลือเป็น เหลือเป็นเท่าไหร่เอ่ย เหลือเป็นเก้านะครับสิบเจ็ดลบแปดเหลือเป็นเก้าอ่ะต่อไปสามลบห้าลบได้ไหมครับสามลบห้าลบได้ไหมเห็นว่าสามลบห้าลบไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบอ่ะเราก็ต้องขอยืมหลักด้านหน้ายืมจากหกเนาะหกถูกยืมลดไปหนึ่งก็เหลือเป็นห้ายืมมาทีละสิบเดิมมีอยู่สามแล้วเพิ่มอีกสิบก็กลายเป็นสิบอะไรลูกสิบสามนั่นเองอ่ะสิบสามลบห้าเป็นเท่าไหร่นะครับอ่าหนูก็นั่งนับอะไรไปตั้งแต่เลขห้าไปถึงเลขสิบสามกี่ครั้งก็จะเห็นว่าทั้งหมดสิบสามลบห้าได้เป็นเลขแปดนั่นเองอ่าต่อไปครับอ่าห้าลบสามอันนี้ลบได้แล้วเนาะพอตัวตั้งมากกว่าตัวลบนะครับห้าลบสามเหลือเป็นสอง สามลบสองเหลือเป็นหนึ่ง แปดลบเจ็ดเหลือเป็นหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ดึงหนึ่งลงมาโอเคเรียบร้อยข้อแรกก็ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะครับอ่าระวังเรื่องการยืมคิดดีๆเนาะทบทวนดีๆนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับอ่าเริ่มต้นเลยเราจะลบที่หลักหน่วยก่อนเนาะบอกแล้วว่าทำจากด้านหลังไปหาด้านหน้าโอเคหนึ่งลบห้าได้ไหมครับอันนี้ไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบใช่ป่ะตัวตั้งเป็นเลขหนึ่งแต่ตัวลบเป็นเลขห้าเลยนะครับทำอ่าหนูก็ยืมหลักข้างหน้าก่อนสี่ยืมมาสี่เหลือลดไปหนึ่งเหลือเป็นสามนะครับยืมมาทีละสิบเดิมมีอยู่หนึ่งแล้วได้มีสิบก็กลายเป็นสิบอะไรลูกสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดลบห้าเหลือเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดลบห้าเหลือเป็นเลขหกนั่นเองอ่าต่อไปสามลบกับสองได้ไหมครับได้สามลบสองเหลือเป็นหนึ่งนะครับเจ็ดลบกับเก้าได้ไหมครับอ่าต่อไปหลักพันในเจ็ดลบเก้าได้ไหมเออขอโทษหลักร้อยเจ็ดลบกับเก้าได้ไหมครับไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบอ่าเราขอยืมครับสามถูกยืมเหลือลดไปหนึ่งก็เหลือสองยืมมาทีละสิบเดิมมีอยู่เจ็ดแล้วได้อีกสิบก็กลายเป็นสิบอะไรครับสิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดลบเก้าได้เท่าไหร่ลูกสิบเจ็ดลบเก้า สิบเจ็ดลบเก้าเหลือเป็น เท่าไหร่ เหลือเป็นแปดใช่ไหมครับอ่าสิบเจ็ดลบเก้าเหลือเป็นแปดนะครับ ต่อไปสองอ่ะหลักพันสองลบหนึ่งเหลือเป็นหนึ่งอ่าต่อไปหลักหมื่นสองลบหกลบไม่ได้ต้องขอยืมอ่ะยืมสาม ยืมหลักแสนนะครับลืมหลักด้านหน้าของมันอ่าสามถูกยืมเหลือสองอ่ายืมลดไปหนึ่งยืมมาทีละสิบเดิมมีอยู่สองแล้วยืมมาอีกสิบก็กลายเป็นสิบอะไรลูกสิบสองเนาะอ่าสิบสองลบหกเหลือเป็นเท่าไหร่สิบสองลบหกเหลือเป็นหกนะครับแล้วก็สองลบหลักแสนนะครับสองลบหนึ่งเหลือเป็นหนึ่งนั่นเองโอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลบเรียบร้อยแล้วโอเคอ่ะไปข้อถัดไปนะครับ มาดูนะหลักลบหลักหน่วยก่อนเนาะอันหนึ่งลบสองลบก็ไม่ได้ขอยืมไปยืมหลักสิบนะครับสี่ถูกยืมลดลงไปหนึ่งเหลือสามนะครับยืมมาทีละสิบนะครับเดิมมีอยู่หนึ่งแล้วถูกยืมอีกสิบก็กลายเป็นสิบอะไรสิบเอ็ดนะครับอ่าสิบเอ็ดลบสองเหลือเป็นเก้านะครับสามลบสี่ไม่ได้หลักสิบลบกันไม่ได้อีกแล้วนะครับอ่าเพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะครับไปยืมหลักอะไรหลักสิบลบไม่ได้ไปยืมหลักร้อยนะครับแปดถูกยืมเหลือเป็นเจ็ด อันนี้ยืมมาทีละสิบเดิมมีสามอยู่แล้วยืมอีกสิบก็กลายเป็นสิบเลยลูกสิบสามเนาะสิบสามลบสี่เหลือเป็นเท่าไหร่สิบสามลบสี่เหลือเป็นเก้านะครับ อ่าต่อไปลบหลักร้อยเจ็ดลบศูนย์เหลือเป็นเจ็ดอ่าหลักพันเจ็ดลบเก้าลบกันไม่ได้อีกแล้วเนื่องจากตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบอ่าหลักพันก็ต้องไปยืมหลักหมื่นนั่นเองหลักหมื่นเดิมมีเลขสองถูกยืมลดไปหนึ่งก็เหลือเป็นเลขหนึ่ง หลักพันเดิมมีเลขเจ็ดอยู่แล้วยืมอีกสิบก็กลายเป็นสิบอะไรลูกสิบเจ็ดนะครับอ่าสิบเจ็ดลบเก้าเป็นเท่าไหร่อ่าสิบเจ็ดลบเก้าเป็นแปดนั่นเองอ่าต่อไปหลักหมื่น นะครับ หนึ่งลบแปดได้ไหมครับหนึ่งลบแปดไม่ได้ใช่ไหมเพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบยืมหลักอะไรครับหลักหมื่นก็ต้องไปยืมหลักแสนหลักแสนมีเลขหกถูกยืมลดไปหนึ่งก็เหลือเป็นเลขห้าอ่าเดิมหลักหมื่นมีเลขหนึ่งอยู่แล้วยืมมาสิบเออยืมมาทีละสิบนะครับยืมมาสิบรวมกับเลขหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนั่นเองอ่าเราก็นำสิบเอ็ดมาลบกับแปดซึ่งสิบเอ็ดลบแปดเหลือเป็นเท่าไหร่ครับเหลือเป็นสามนั่นเองอ่าและสุดท้าย หลักแสนเหลือเป็นเลขห้าก็ดึงลงมาก็ตอบว่าเท่าไหร่เนี่ย ห้าแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองเรียบร้อยลบเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ อ๋อ โอเคที่เหลือเมื่อกี้นี้นะครับหนูทำไปทำต่อเองเนาะ ต่อไป อันนี้ให้ตั้งลบแบบนี้บ้างอ่าเราดูข้อหนึ่งอันนี้เลยนะครับหนึ่งลบห้าได้ไหมนี่ดูหนึ่งตรงนี้หลักหน่วยหนึ่งลบห้าไม่ได้ก็ขอยืมหลักสิบ หนึ่งถูกยืมลดไปก็เหลือเป็นเลขศูนย์อ่า อันนี้ยืมมาทีสิบเนาะเดิมมีหนึ่งอยู่แล้วกลายเป็นเลขสิบอะไรลูกสิบเอ็ดมองหลักให้ตรงเนาะหลักหน่วยลบหลักหน่วยสิบเอ็ดลบห้าเหลือเป็นเลขอะไรลูกสิบเอ็ดลบห้าเหลือเป็นเลขหกนั่นเองอ่าต่อไปหลักสิบลบไม่ได้ศูนย์ลบแปดไม่ได้นะครับเราต้องขอยืมอีกแล้ว นะครับ ไปขอยืมหลักร้อยลูกเก้ายืมมาลดลงหนึ่งเหลือแปดยืมมาทีละสิบเดิมมีอยู่ศูนย์ได้มาสิบก็เป็นเลขสิบนั่นเองอ่ะสิบลบแปดเหลือเป็นเลขสองนะครับ ต่อไปหลักร้อยแปดลบหนึ่งเหลือเป็นเลขอะไรครับ เลขเจ็ดอ่าใส่ลูกน้ำอ่าต่อไปหลักพันเจ็ดลบศูนย์เหลือเป็นเลขเจ็ด ต่อไปหลักหมื่นสี่ลบศูนย์เหลือเป็นเลขสี่อ่าต่อไปหลักแสนศูนย์ลบหกไม่ได้เนาะหนูขอยืมหลักล้านอ่าหนึ่งยืมมาเป็นศูนย์นั่นเองยืมมาเดิมหลักแสนมีมีศูนย์เออหลักแสนไม่มีอยู่แล้วยืมมาทีละสิบก็ได้สิบเลยสิบลบหกเหลือเป็นสี่ส่วนหลักล้านถูกยืมเมื่อกี้เป็นศูนย์แล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ตอบว่าข้อนี้ตอบว่าเท่าไหร่ครับ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นั่นเองเรียบร้อยเนาะอ่าครูเชื่อว่าหนูทุกคนสามารถลบได้แต่บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการยืมนิดนึงเนาะอ่าค่อยๆทำนะครับดูอธิบายในคลิปครูใครไม่ทันก็ย้อนมาดูอธิบายในคลิปครูเนาะสำหรับวันนี้นะครับอ่า ก็ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถทักมาถามครูได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอ่าเจอกันในคลิปสัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบาย